มาดู การใส่นะฮะ ก็มีวิธีการใส่กันหลายๆแบบนะครับแต่ก็ อันนี้เราเพิ่งจะลองหัดทำนะฮะผมเพิ่งจะลองหัดทำดูนะครับ ก็ไปดู แบบจาก คนที่เขามีความชำนาญมาเที่ยวหนึ่งแล้วนะฮะ ก็ลองมา ทำ ลงข่ายหาปลาเองครับนะฮะก็เป็นอุปกรณ์ที่เราทำเองครับ ก็เป็นข่ายล้อมนะครับข่ายน้ำลึก ลึก200ตานะฮะ เนี่ยก็มาลอง ทำไปพร้อมๆกันครับ นะฮะ เนี่ยนะเราก็จะใส่ ช่วงเว้นช่วงนะครับ นะฮะหนึ่งช่วงหนึ่งช่วงเนี่ยไม้ไผ่เนี่ยนะฮะ ช่วงนี้มานี่นะฮะ นะฮะ <coughs> วันนี้ลมค่อนข้างแรงครับ เนี่ยฮะ ทีนี้เราก็จะมาใส่ทุ่นครับก่อนใส่ทุ่นเราก็จะนับตาทุกตานะฮะนับทั้งตาบนตาล่างนะฮะ ครับก็มานับตาครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20เนี่ยฮะ พอได้ตาที่เรานับนะครับ20ตานะฮะเนี่ย แล้วก็สอดทุ่นเข้าไปนะฮะ สอดเข้าไป นะ พอสอดปุ๊บเราก็วัดช่วงครับ ทาบกับไม้นะครับ ช่วงนี้ผมใช้ ประมาณ70เซนนะครับ เนี่ยเราได้ช่วงครับ หรือไม่เราก็ผูกไว้ก่อนก็ได้ครับ ล็อกก่อนเราก็ล็อกก่อนแล้วค่อยวัดก็ได้ครับ เนี่ย เนี่ย ก็จะได้เนี่ยจากปลายตะปูเนี่ยครับปลายตะปู เห็นไหม ปลายตะปูนะ แดงๆนั่นนะ ที่เราล็อกไว้นะครับ โอเคฮะ นี่ฮะ พอเราได้แล้วนะฮะ ล็อก ได้ช่วงได้ระยะวัดเรียบร้อยนะครับ เราก็ทำการผูกล็อกไว้เลยครับ นะฮะจะไม่ขยับซ้ายขยับขวานะฮะ ให้อยู่ เนี่ย เป็นอันเสร็จนะครับ นี่ครับคล้องเกาะนี่ไปครับ เราจะใส่ทุ่นช่วงเว้นช่วงนะครับ ก็นับไปเหมือนเดิมครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 20นะครับ ล็อกก่อนครับ ก็ทาบนะครับอันนี้ยาวไปครับ ยาวไปก็ล่นเข้าไปใกล้นะครับ นี่ฮะ โอเคครับ ถอยยาวนิดนึงเกินนิดนึงถอยมานิดนึง นะฮะ ก็จะได้นะครับก็ เหมือนเดิมครับผูกเลยครับ นี่ฮะ ก็1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20เนี่ยนะ อันนี้ใส่ทุ่นนะครับ ก็ใส่ทุ่นเหมือนเดิมครับใส่ แล้วก็ ล็อกไว้นะครับ ล็อกไว้ก่อน ล็อกไว้แล้วก็ทาบนะฮะ ยังไม่ได้ระดับนะฮะ ยังไม่ได้ระยะมันครับ นี่ฮะได้แล้ว <coughs> นี่ฮะ ผูกเลยครับผูกเลย เนี่ย เสร็จ มีความชำนาญ เพิ่งจะมาหัดทำนะครับ จ้างเขาทำก็ค่อนข้างจะแพงนะครับ ไม่ค่อยมีเวลาทำให้เราด้วยครับ เนี่ยฮะ ก็โอเคครับ นะฮะ นี่ครับ คืออันนี้ทำไปบางส่วนแล้วนะครับ นี่ครับ เหลืออยู่ นิดหน่อยครับก็ไม่นิดนะฮะ ก็ชั่วโมงกว่าๆน่าจะเสร็จนะครับ เนี่ย ลมแรงมากครับ อยู่ใต้ถุนบ้านกลางทุ่งนะครับ ลมค่อนข้างแรงครับเนี่ย นี่ครับ ก็ใส่ เนี่ยใส่ทุ่น เดี๋ยวมาจัดเรียงใส่กระสอบ ทำช่วงล่างช่วงบนเสร็จนะครับเหลือช่วงล่างเรายังไม่ได้ทำนะครับ ก็ทำช่วงล่างก็ใส่ตะกั่ว จำนวนตาต้องเท่ากันนะครับแล้วก็ ใส่ตะกั่ว ใส่ทุกช่วงนะครับ ส่วนทุ่นบนเราจะใช้ ช่วงเว้นช่วงนะ ส่วนตะกั่ว เนี่ย ตะกั่วก็จะเป็นตะกั่วเนี่ยครับ นะฮะ นี่ครับเป็นตะกั่วแหนะฮะ เนี่ย ตะกั่วที่เขาทำแหแต่อันนี้เป็น แยกตัวนะครับ เนี่ย ก็มาใส่ช่วงล่างทุกช่วงนะครับ เดี๋ยวเราใส่ ช่วงบนให้เสร็จก่อนครับแล้วก็ช่วงล่าง แล้วเราจะมาลงคลิปให้ได้ติดตามดูวิธีการใส่อีกครั้งนะครับ เนี่ย วันนี้ลมแรงมากครับ ครับ ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับ ครับ ก็เป็น ประสบการณ์ใหม่ๆนะครับเพิ่งหัดทำนะครับ ถ้า ผิดพลาดประการใดก็ขออภัย มาณที่ด้วยนะครับมีคำแนะนำหรือวิธีการ ที่ดีนะครับ ที่แตกต่างกันนะครับ ก็สามารถแนะนำเข้ามาได้ครับ ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับผม